อ้าววันนี้นะครับน้องทีแม่เกดมารีวิวสปริงฟิลด์เพชรบุรีชะอำป้าย โอ้โหเข้ามาข้างในนะครับโคมไฟข้างบนสวยงามมากไปน้องทีครับเราเช็คอินกัน โอ้โหน้องทีนะครับเดินไม่รอปลาเลยนะรู้ด้วยไปทางขวา มาถูกก็เปล่า จริงๆแล้วก็นะครับโอ้โหเขามีเจ้าหน้าที่นะครับแน่ เอากระเป๋าไปที่ห้องนะครับนี่อยู่ข้างหน้าเราแต่น้องทีนะครับบอกว่าของผมผมถือเองดีกว่า อ้าวเรามาเข้าห้องแล้วนะครับนี่ห้องพักของเราโอ้ มาถึงน้องทีทดสอบ <laughs> ความกระเด้งของเตียงที่นี่นะครับโอ้ยเตียงที่นี่สูงเบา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  เราเดินออกไปข้างนอกนะครับระเบียงปลดล็อกประตูก่อนครับ โอ้โหเราออกมาข้างนอกโอ้โหมีชิงช้าใหญ่ น้องที ดูข้างนอกระเบียงเราสิ โอ้โหมีสระว่ายน้ำของทางโรงแรม แล้วก็นะครับข้างนอกนู้นนะก็เป็นทะเล เราเข้ามาข้างในนะครับบริเวณห้องน้ำ ไหน โอ้โหเครื่องทำน้ำอุ่นโอ้โหมีแบบครบเลยทีเดียว นะโอ้น้องที่ ตู้นะเสื้อผ้าเปิดไฟอัตโนมัติเหรอ ไหนลองเปิดอีกอันหนึ่งซิข้างๆเปิดอีกอันหนึ่ง มีไหมปึ๊บเฮ้ยอันนี้ติดเหมือนกันด้วย ไหนลองดูซิมีตู้เย็นไหมโอ้อยู่นี่เองเปิดสิครับในตู้เย็นมีอะไรบ้างมีแต่ความว่างเปล่า โอ้มีน้ำ2 ขวด อ๋อน้องทีบอกว่านี่นะครับห้องน้ำมีม่านถ้าเกิดเราอาบน้ำเนี่ยหรือเราตั้งอึเนี่ยก็สามารถชมวิวข้างนอกได้โอ้สุดยอดไปเลย นี่นะครับน้องทีแปลงร่างแล้วเนี่ยจะไปไหนครับน้องทีไปเล่นน้ำ แน่สระก่อนใช่ไหมไป น้องทีก็ค่อยเดินไปครับโอ้โหทางไปสระว่ายน้ำเขานี่ทำสวยงามมาก ก่อนลงสระนะครับเขาก็ให้เราเนี่ยนะครับล้างตัวชำระก่อนแล้วก็ถึงจะลงไปได้ เราล้างตัวเสร็จแล้วเราลงมานะครับสระได้เฮ้ยก็ค่อยย่องมาครับค่อยย่องมา
ลึกกี่เมตรลองดูตรงนั้น
อันนี้ลึกกี่เมตรใช่ไหมเขาเขียนเอาไว้ว่า80เซนติเมตรครับนี่น้องทีสูงตั้ง1.20 เมตรนะโอ้เหลือๆอ่ะ น้ำเย็นไหมครับบางที น้ำเย็นนะเย็นกำลังพอดี นะ มาตรงนี้นะครับโอ้โหมีนะ ฝักบัวรูปเห็ดใช่ไหมโอ้โหแล้วก็มีสไลเดอร์นี่เขาเปิดระบบเต็มสูบแล้วครับ
ป้า ไปก็ลงมาสิ
อ๋อจะให้ป้าเล่นสไลเดอร์ใช่ไหมแล้วก็ลงมา
แล้วลูกนั่งในขาบ้าแล้วบ้าก็ลงมา
เฮ้ยจัดไปครับ ได้จ้า โอ้โหคิดว่าไม่สูงสูงพอสมควรเหมือนกันน้องทีป้าลงไปแล้วนะน้องทีโอ้โห โอ้โหโอ้น้องทีโอ้ อ้าวน้องทีครับมาเจอสไลเดอร์ใช่ไหมโอ้โห นะ ลงมาด้วยความเร็วเลยนะโอ้โห เป็นสไลเดอร์ที่ใหญ่มากเลยไหนขึ้นตรงไหนอ๋อเราขึ้นตรงนี้ โอ้อ่ะก็ค่อยเดินขึ้นไปก็ค่อยเดินขึ้นไป น่ะ ไหนคราวนี้น้องทีกระโดดท่าเลยลูก นะมีท่าไหม ลงมา <laughs> น่าเที่ยวเดียวไม่เคยพออ้าวลงมาได้ครับไปซูม <laughs> สะใจเปล่า อ๋ออยากให้ป้านะครับลงไปด้วยน้องทีครับลงไปก่อนเลย นะ bye bye ต่อไปตาป้าบ้างโอ้ อ้าวน้องทีครับลงมาได้ครับ เนี่ยหลบทางให้แล้วครับโอ้ย เนี่ยน้ำกระจายโอ้เอาหัวขึ้นมาอึ๊บอึ๊บอึ๊บ นี่โอ้โหตรงกลางนะครับโอ้โหมีน้ำผุดออกมา ไหนครับน้องทีฮะ รู้สึกยังไงบ้าง มันเป็นยังไงครับมันเหมือนนวดตัวเราเลยใช่ไหม
ตัวเรา
สบายเลยสิ อ้าวลงมาอีกแล้วโอ้โห มาตีปลาอีกด้วย อ้าวเราเล่นนะครับสระ แน่ว่ายน้ำโรงแรมแล้วเดินออกมาข้ามถนนก็เป็นทะเลเลยมาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง อ้าวอันนี้น้องทีจะเล่นนะครับนะเล่นทรายหรือเล่นน้ำทะเลก่อน
มีบ้ามีเรือด้วย
ไหนโอ้มีเรือด้วยเหรอ เฮ้ยเรือน้อยใช่เปล่า
มันอะไรอ่ะ
โอ้น้องทีบอกว่าอาจจะมีสมบัติอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเอาครับ
เรือแล้วก็อยากมี
ภารกิจ ขุดได้ครับเผื่อจะเจอสมบัติ
ที่ไม่ใช่สมบัติด้วย
เหรอ น้ำทะเลโอ้โหน้องทีใสมากเลยอ่ะ โอ้ใสเห็นตัวปลาเลยเนี่ยอ่ะค่อยๆลงไปค่อยๆลงไปได้ครับ เอ้ยยังไม่อยากเล่นน้ำทะเลเหรอ เผลอแป๊บเดียวน้องทีนะครับสร้างอาณาจักรขึ้นมาโอ้โหมีหลายปราสาทเลย อย่างนี้น้ำทะเลขึ้นมาจะทำลายปราสาทเราหรือเปล่า อะจึงโอ้กระโดดโต้คลื่นใช่ไหม อะจึง นี่เป็นไงครับน้องทีฮะโอ้โห โอ้โห
บ้านดู
ระหว่างเล่นน้ำจืดกับน้ำทะเลน้องทีชอบอะไรมากกว่ากันครับ ฮะ
พ่อน้ำจืด
อ๋อชอบน้ำจืดมากกว่าใช่ไหมเพราะน้ำจืดมีสไลเดอร์ใช่เปล่า
ใช้น้ำจืดใจด้วยแต่เราลืมทุ่งว่ายน้ำอ่ะที่มันโยนแล้วก็ไปเก็บอ่ะ
อ๋อ เราลืมเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำจืดแล้วก็เอาทุ่นนะครับ โยนลงแล้วเราก็ไปเก็บใช่ไหม
ใช่โยนแล้วก็ไปเก็บ
โอ้ตอนนี้นะครับน้องทีกำลังโดนทรายดูดขาอยู่ไม่สามารถที่จะดุกดิกไปได้ <laughs> เฮ้ย อยู่เฉยๆมันก็จมเลยเหรอ มันจมลงไปเรื่อยๆใช่ไหม น้องทีครับหลุดออกมาจากทรายได้หลุดออกมาให้ได้ หลุดออกมาได้ไหม จับมือป้าจับมือป้าไว้อึ๊บป้าจึงจะโอ้มาจากทรายดูดแล้ว
ฟ้าฟังอยู่
ตอนนี้ก็เป็นเวลากลางคืนนะครับน้องทีออกมาสำรวจข้างนอกแน่ บริเวณโรงแรมนะครับกลางคืน ก็ค่อยเดินไปนะเพราะว่ามันมืดแล้ว เราเดินนะครับออกมานี่ก็มาเจอกับสระว่ายน้ำโอ้โหกลางวันก็สวย กลางคืนก็สวย นี่เป็นสระผู้ใหญ่นะครับพรุ่งนี้เรามาเล่นน้ำกันอีกนะครับน้องที อ้าวเราเดินไปเดินมาข้ามถนนมานะครับ แล้วก็มาพบกับเนี่ยทะเลกลางคืน ไหนน้องทีลองส่องดูซิว่ามีตัวอะไรบ้าง น้องทีเจอกับรูปริศนาครับ น้องทีครับ มันรูอะไรครับเหมือนถูกขุดมาสดๆร้อนๆรูปูเปล่าน้องทีส่องใกล้ๆสิ มันมีตัวอะไรออกมาหรือเปล่า ตอนนี้ก็น้ำทะเลเนี่ยโอ้โหลงไปเยอะเลยอ่ะ นะตอนที่เราเล่นน้ำตอนกลางวันใช่ไหมน้องทีน้ำขึ้นมาถึงนี่ ตอนนี้ลดลงไปนู่นแล้ว ไหนครับน้องที อ๋อน้องทีบอกพื้นตรงนี้ไม่ค่อยแข็งแรงใช่ไหม เออ โอ้มันนิ่มนี่ไงรอยน้ำทะเลมัน เซาะขึ้นมาแล้วก็ไหลลงไป
ละเอียดไป
เนี่ยน้องทีโอ้โหตรงนี้เนี่ยเปลือกหอยเต็มไปหมดเลย โอ้โหเปลือกหอยโดนทะเลซัดเนี่ยขึ้นมา เดินมาสักพักนะครับเรามาเจอกับ เรือเนี่ยหนึ่งลำ เนี่ยเรามาสำรวจเรือก่อนครับน้องที แน่ <coughs> น่าจะเป็นเรือที่ใช้ได้น้องทีแต่ว่าเขามาจอดทิ้งเอาไว้ โอ้นี่อ่ะ ฮะน้องทีบอกว่าอาจจะมีสมบัติเหรอ ไหนลองส่องดูซิ ส่องเข้าไปข้างในโลก อันนี้เหรอโลก โอ้อันนี้เรือของจริงเลยนะเนี่ย นี่มีใบพัด นี่มีเสากระโดงข้างบนด้วย ถ้ามีรูปหัวกะโหลกนี่เรือโจรสลัดนะเนี่ย ไหนดูหัวเรือสิ เผื่อมีสมบัติใช่ไหมน้องที นี่แล้วเราก็มาแบ่งกัน
เฮ้ย พื้นแปลกๆ
อะไรครับ พื้นแปลกๆเหรอ ป้าว่าข้างล่างเรือเนี่ยน่าจะเปิดแล้วก็ใส่ปลาได้แน่เลย ไปเอาลองดูหัวเรือสิ นี่นี่ไงน้องทีก็เรียกว่าสมอเรือโลกเนี่ยลองส่องไปสิ จะมีเชือกอยู่นี่อันนี้หัวเรือ เราก็เดินกลับเข้ามาในโรงแรมแล้วโอ้โหนี่ไงน้องทีสไลเดอร์ที่เราเล่นนะครับเมื่อตอนบ่าย <laughs> จำได้ด้วยนี่ไงสไลเดอร์แต่อันเนี้ย น้องทียังเล่นไม่ได้นะลูกเพราะว่ามันสูงไปเดี๋ยวโตกว่านี้แล้วก็ค่อยเล่นนะครับ เราสำรวจมาเสร็จเรียบร้อยแล้วไปเราเข้าห้องดีกว่า เอาบัตรทาบแล้วก็เปิดประตูเข้าไปครับ ดันเข้าไปกดเข้าไปแรงๆครับ ดึงลงมาแรงๆครับ ตื่นตอนเช้ามานะครับไปน้องทีเราไปหา อาหารเช้าที่นี่กินดีกว่าเขาบอกว่าเป็นบุฟเฟ่ ไหนน้องทีครับ กินอะไรครับเป็นอันดับแรกฮะกินโกโก้ครันช์เหรอโอ้โห นี่มันมีสองรสนะครับ นี่อ่ะหยิบช้อนเอง ปึ๊บไหนให้ตามใจน้องทีวันนี้น้องทีเลือกครับนั่งโต๊ะไหนดีครับ ตรงนี้ก็จะมีข้าวมีแกงนะครับอันนี้แกงจืดต้มฟัก อันนี้อะไรครับแม่เกด ผัดผักรวมโอ้ อันนี้อะไรครับพาสต้าผัดซอสโหระพา เนี่ยอันนี้กะหล่ำปี นี่แม่เกดนะครับได้ เนี่ยไข่ดาวไข่ม้วน ไหนบางทีเรานั่งตรงไหนครับพาไปไหนครับ ตรงนี้ก็มีปลาท่องโกมีก๋วยเตี๋ยวมีน้ำเต้าหู้โอ้โหของกินมากมายเฮ้ยมีขนมครกด้วยครับ โอ้โหเผลอแป๊บเดียวแม่เกดนะครับดูน้องทีตักมาเต็มเลย มีไข่ม้วนมีเต้าหู้ มีข้าวผัดมีก๋วยเตี๋ยว โอ้โหนี่น้องที ที่นี่มีกาแฟโบราณด้วยโอ้ มีปลาท่องโกน้องกีกินอะไรครับ โกโก้คั้นกับขนมปังเหรอ อ้าวเราก็รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยนะครับน้องทีอยากเล่นน้ำก่อนกลับใช่ไหมเอ้ยก็ไปสิครับ อ้าวก่อนที่เราจะลงสระนะครับบางทีเราก็ต้องล้างแขนล้างขาล้างตัวก่อน เปิดก๊อกน้ำได้ครับ ก็ค่อยล้างตัวปุ๊บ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 โอ้ย น้ำเย็นหรือเปล่า ไปเราล้างเล็กน้อยก็พอ โอ้โห อย่างแรกที่น้องทีจะเล่นนะครับ ก็ต้องสไลเดอร์ แต่วันนี้สไลเดอร์ โอ้โห นะครับเขามีการเปิดน้ำข้างบน โอ้ เพิ่มระดับ อ้าว นะครับ เราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ จะเดินทางกลับ ขอแนะนำเลยนะครับที่นี่ โรงแรมสปริงฟิลด์นะครับ เพชรบุรี ไปน้องที bye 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 หน่อย bye bye